แมวอะไรชอบกระดิกหาง ดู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  ตัวหนึ่งครับผมจับหนูมาได้ตัวหนึ่ง ดูดิใครสนใจมั่งหนู พี่ต้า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 ตามตาตามตาตามตาตามโอ้โห จับหนูได้ตัวหนึ่งตาตาม เข้า ตืด ให้เขาดูให้เขาดูหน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 ูเขา ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ฮะตัวอะไร เขาสนใจเขาสนใจ วิ่งหาเขาแล้ววิ่งหาเขาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ไขล้านหน่อยไขล้านหน่อย เฮ้ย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  ตัวอะไรวะ เขาไม่เคยเห็น อะไรวะเขา เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้ เฮ้ย เกินหาเขาอะ เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะ ตัวอะไรวะ ฮะ เฮ้ย ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เฮ้ยดูน้องทำดูน้องทำเขาสงสัยพี่ต้าก็สงสัยครับพี่ต้าก็สงสัยเหมือนกัน ตัวอะไรวะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอุ้ยตัวอะไรวะพ่อ อุ้ยเขาหนีก่อนแล้ว ดูท่าดูท่า เอ้ย สงสัยสงสัยจับไหม ชิคเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยจะโดนหางไหมเฮ้ย ตัวอะไรครับ อุ้ย ตัวอะไรครับ อ่ะพ่อไขลานให้ต้าหน่อย เฮ้ยเฮ้ยท่ากระโดด เฮ้ย เฮ้ย เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวอะไร นะ อยากรู้อยากรู้ ว่าตัวอะไร ดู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 พี่ต้าพี่ต้า ตาจะกัดคอแล้วตาจะกัดแล้ว ตัวอะไรวะ เอ้า เฮ้ย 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 ติมจับมาแล้ว เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะ ติมจับมาแล้ว เฮ้ย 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 ดูพี่ต้า ดูพี่ต้า <laughs> สงสัยกันใหญ่เลย สงสัยกันใหญ่เลย ตัวอะไรวะ อ่ะพี่เต๋าก็สงสัย นิ่งได้ไงวะ นิ่งได้ไงวะ ไอ้เต๋ากัดแล้ว เต๋ากัดหางแล้ว <laughs> เขาตาม เขาตาม อะไรวะ ไปดูแล้ว ไปดูแล้ว ตามแล้ว ตามแล้ว เขาสงสัย พี่ต้า ร้านหมด ร้านหมด ใครมา อะไร เฮ้ย เขาวิ่ง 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 ดู ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาพ่อ ตัวอะไรวะ สงสัยใหญ่เลย ตัวอะไร ไปดูดิ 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 ลูกไปดูดิ นี่ตัวอะไรสักทีวะ นะ สงสัยอะไร โอ้ ดู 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 สงสัยพี่ติม ตามพี่ติมไปแล้ว ตามพี่ติมไปแล้ว ฮะ ไปเขา เขานะ มานี่ นี่ นั่งนิ่งๆ พี่ติมมาอ้อนพ่อ โน่ โน่ กำลังเล่น แม่กำลังหลับอยู่ เขาก็กำลังเล่น <laughs> ตื้อ เอ้า เต๋าลงมาเล่นกับน้องครับผม เต๋าลงมาเล่นกับน้อง ดูท่า ดูท่าเต๋า <laughs> เออ ท่าเขา นะ เต๋าก็จะเล่นกับน้องบ่อยมากเลย <laughs> น้องก็โวยวายใหญ่ นะพี่เต๋า ดูดิเขาชอบกระดิกหางมากเลยอ่ะนะเขาชอบกระดิกหาง นะ เดี๋ยวน้องก็จะกระดิกหาง เห็นนะ แมวอะไรชอบกระดิกหาง ดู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  ดูอาการกระดิกหาง เออ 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 เขา ขอน้ำตาเอ๋ หาพี่ต้าหาพี่ต้า โอ้โหไล่พี่ต้าด้วยโอ้โหพี่ต้ากระโดดหนีเลย พี่ต้ากระโดดหนีน้องเลยดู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 เขาได้ใจเขาได้ใจ <laughs> วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว พี่ต้ามาที่พี่ต้ามาที่ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้โหเต่าด้วยเต่าด้วย เอาสิ มา ดูทำท่าดูทำท่า กระดำ เดี๋ยว <laughs> ลีลากระดำนะครับน้องมีความสุขนะ น้องมีความสุขน้องสดใสร่าเริงมากเลยครับผม เจ้าตัวน้อยเราสดใสร่าเริงนะ ดู <laughs> จอมลีลา สิ่งหนึ่งเขาชอบกระดิกหางที่สุด ว่าเขาดูอะไร แต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อน ทำสาวก่อนทำสาวก่อน จะลงยังไงเนาะ <laughs> พี่ติ๋มขึ้นไปไล่น้อง พี่ติ๋มขึ้นไปไล่น้อง ติ๋มไปเล่นกับน้องนะครับผม ดู แม่ก็หลับอยู่แม่หลับอยู่ ไอ้ติ๋ม ดูน้องครับ ทำไมลูกฮะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนั่นนั่นนั่น ตึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก กระโดดเก่งจริงเลย อ่ะ <laughs> ลงมาทำไมจะลงมาทำไมฮะ อยู่ข้างบนนั่นแหละอยู่ข้างบนนั่นแหละ ฮะ ไปแล้วไปหาพี่ติ๋มแล้วไปหาพี่ติ๋มแล้วดูลีลาดูลีลา ดูลีลา คึกครับคึกครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะน้องเขามีความสุขมากนะครับผมสดใสร่าเริงนะ เขาสดใสร่าเริงมากเลย วันนี้เขาน้อยลาไปก่อน น้องยังไม่กล้าลงกระโดดลงนะ ยังสูงอยู่น้องยังไม่กล้าลง ดูลีลา <laughs> มาลงมาหน่อยนะให้น้องลงมาหน่อย ลงมาแล้วลงมาแล้ว แล้วไปไหนโอ้โหคุณกินอาหารเม็ดไม่ได้ ไปหาพี่ต้าก่อนไป วันนี้ก็ดู สดใสร่าเริงทางนี้ พี่ต้าไปเล่นหนู ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะกับน้องขาวดำสุดสวยนะครับผม น้องขาวดำสุดสวยนะทำไมถึงชื่อน้องขาวดำนะคะ ดูบนหัวน้องนะจะมีสีดำแต้มมา ดูพี่ต้าเล่นหนูแล้ว พี่ต้าเล่นหนูแล้ว พี่ต้าเล่นหนูแล้วโอ้พี่ต้าตบหนูกิ้งเลย ไอ้ต้าเขี่ยหนูนี่เลยลูกมา อุ้ยกระดิกหางกระดิกหางกระดิกหาง ไปดูด้วยกันไปดูด้วยกัน สายมาแล้วขอนำมานี่มาลูกมา โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ